มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีทรงพระราชทานถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีโดยมีนายชัยชาญสิทธิวิรัตธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธานในพิธีมอบถุงยังชีพพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้กับนางสิริลักษณ์เหมาะพิชัยนายอำเภออินบุรีที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลประสุขอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อนำไปบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภออินบุรีจำนวน สามร้อยยี่สิบสาม ชุด ซึ่งจังหวัดสิงห์บุรีค่ะมีพื้นที่ลุ่มต่ำติดริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยประชาชนอาศัยอยู่นอกคันกั้นน้ำชลประทานได้รับผลกระทบน้ำได้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบริเวณบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรมีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวม หก อำเภอได้แก่อำเภออินบุรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรีอำเภอบางระจันอำเภอค่ายบางระจันอำเภอท่าช้างได้แก่บ้านเรือนมีบ้านเรือนนะคะได้รับผลกระทบจำนวน ห้า อำเภอ สิบเก้า ตำบล หก ชุมชน เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้าน ห้าพันหกร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน รวมประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย และพื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ หก อำเภอ สามสิบแปด ตำบล จำนวน สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ไร่ค่ะ